ในขณะที่เขาขึ้นมาไลฟ์สดกับกูดันไปด่าเขาด่าถึงในไลฟ์สดเขาและด่าในไลฟ์สดกูว่าให้ลงเถอะลงเถอะ หาแสงหิวแสงอะไรน่ะพิมพ์มายันหน้าจอกูเดี๋ยวกูเห็นหมดนะ กูนี่อับอายขายขี้หน้าแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เดี๋ยวกูต้องซื้อข้าวหมกไปส่งเขาแล้วเนี่ย ขอโทษเขาเนี่ย ทำสันดานชั่วสันดานเลวกันแต่ละคนแต่ละคนกูนี่อับอายขายขี้หน้ามาก โอ้ยมันทุเรศทุลังมากกูรู้สึกแบบ อายกูอายจริงๆกูอายมากกับเหตุการณ์นี้กูบอกเลยกูอายคนที่อายไม่ใช่ทนายนะกูเนี่ยอาย กูอายมากเลยที่มีลูกศิษย์สำลอกสันดานเร็วๆชั่วๆแบบนี้ออกมากูอายจริงๆมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในขณะที่เขากำลังสัมภาษณ์กูขอขึ้นมา PK กูเนี่ยกูอายมากจริงๆกูอายกูแทบจะแทรก กูแทบจะมุดกล้วยไม้หนีเลยกูจะบอกให้กูอยากจะมุดกระโถนหนีเลยกูอายจริงๆ แอดมินอยู่ปะวะแอดมินหมีอยู่ปะ และนี่ก็ยังไม่ได้โอนเงินอะไรให้ใครเนี่ยไม่ได้ชำระค่าเสียหายในภาคปฏิบัติเลยเนี่ย แอดมินหมีอยู่ปะวะ อ๋ออยู่ใช่ไหมพรุ่งนี้จัดการให้อาจารย์หน่อยสิ พรุ่งนี้เรามารับอาจารย์อ่ะอาจจะสั่งลองสั่งแก๊ปแบบครั้งที่แล้วได้ป่าวะ มันจะคุยยังมันจะสั่งยังว่าอาจารย์ก็จำไม่ได้รอบที่แล้วน้องอาจารย์สั่งเราสั่งกันได้หรือให้ใครสั่งได้ป่าวะ จัดแจงจัดการเรื่องนี้ให้อาจารย์หน่อยติดต่อทนายพัฒน์ขอที่อยู่หน่อย ติดต่อทนายพัฒน์แล้วขอที่อยู่หน่อยบอกเดี๋ยวจะส่งข้าวหมกไปให้ข้าวหมกหนองจอกอร่อย ไม่ต้องเกรงใจนะให้รับไว้อาจารย์บอกให้รับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องว่าไม่เป็นอะไรอาจารย์ให้รับ ยังไงก็ต้องส่งไปเดี๋ยวจะส่งไปให้กินอยู่ที่ไหนฝากถามเขาด้วยว่าพรุ่งนี้อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน เวลาไหนบ้างอยู่บ้านทั้งวันไหมหรืออยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะส่งไปให้ อ๋ออยู่ต่างจังหวัดเหรอ อ้าวสรุปอยู่ต่างจังหวัดเหรอ เอาลองถามก่อนว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าเผื่ออยู่กรุงเทพถ้าอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวส่งอย่างอื่นไปให้ กูอายกูบอกเลย กูไม่มีหน้าจะ พูดอะไรเลยกูบอกให้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็บอกนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็บอกเดี๋ยวส่งอย่างอื่นไปให้ เดี๋ยวส่งอย่างอื่นไปให้เดี๋ยวกูจะไปสั่ง ส่งไปให้เขาหน่อย อุ้ยกูรู้สึกอับอายขายขี้หน้าเหลือเกินวันนี้ทำกูเสียหน้ามากอีพวกลูกศิษย์ตัวดีนี่นะ ไปทัวร์ลงเขาจนอับอายขายขี้หน้า อ๋ออยู่อุดรเหรอไม่เป็นไรถ้าอยู่อุดรขอที่อยู่มาเดี๋ยวส่งของไปให้ เดี๋ยวจัดส่งของไปให้ ขอมาเลยอยู่ที่ไหนกูก็ส่งให้กูอายกูบอกจริงๆวันนี้กูอายมาก อ่ะไปแล้วขอตัวเนาะวันนี้เลทมากตอนแรกจะเอาแค่6 โมงเย็นไปไปมาขยับไปทุ่มหนึ่งที่คุยกับไอ้น้องผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยอ๋ออยู่ดอนเมืองโอเค number one ดอนเมืองเอาเลยเดี๋ยวสั่งข้าวหมกไปส่งเลย ข้าวหมกหนองจอกอร่อยที่สุดในโลก เดี๋ยวกูส่งให้ตลาดหนองจอก อยู่ดอนเมืองดีเลยสบายเลย เดี๋ยวกูส่งไปให้เลยถามเลยทีมงานเขามีกี่คนถามมาด้วย ถามมาเลยว่าทีมงานมีกี่คน อยู่กันกี่คน ครอบครัวเขามีกี่คนถามมาเลย ไม่ต้องเกรงใจบอกไม่ต้องเกรงใจต้องรับด้วย เขาบอกจะเข้ามาเอาที่บ้านเองอาจารย์ไม่อยู่อ่ะจะเอาที่บ้านยังไงล่ะก็อาจารย์ไม่อยู่อ่ะ มันมีวันเราว่างด้วยเหรออาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เราไม่ว่างเลยไม่ใช่เหรอ เดือนนี้ทั้งเดือนแล้วมั้งมันไม่ว่างแล้วมั้ง ร้านในตลาดหนองจอกร้านไหนก็ได้ที่อยู่ระหว่างทางออกอ่ะขับรถออกอ่ะเดินไปในตลาดมันจะมีอยู่แค่2ร้านที่เป็นร้านใหญ่ อยู่ติดกับถนนทางออกอ่ะทางออกตลาดหนองจอกอ่ะมันจะอยู่ทางออกเลยที่เป็นหลังคาคลุมอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่จุดเดียวอ่ะทางออกอ่ะข้าวมันไก่อยู่ติดทางออกเลย2ร้านอยู่ติดถนน7 พยเช้าว่าง อ๋อวันที่7เหรอตอนเช้าเหรอแล้วเขาจะมาได้เหรอตอนเช้าเขามาไหวหรือเปล่าต้องตื่นเช้าขนาดไหนถึงจะมาได้ตลาดหนองจอกตลาดหนองจอก เรานัดกับเขาแล้วกันแล้วแจ้งอาจารย์ว่ายังไงอะนะแจ้งอาจารย์ จะให้ส่งไปก็ได้หรือจะมาเอาแล้วแต่เขาอะถ้ามันลำบากเดี๋ยวส่งไปก็ได้นะไม่เป็นไร ไปแล้วขอตัวอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ ไม่รู้ได้ยินเสียงระฆังหรือเปล่า ไอหูฟัง AirPods นี่คือเขามหัศจรรย์ล้ำลึกมาก อีหูฟังเนี่ยนะเขามหัศจรรย์ล้ำลึกเขาสามารถกันเสียงรอบข้างได้อย่างดีเลิศ แล้วในขณะที่อาจารย์ใส่หูฟังเนี่ย คืออาจารย์ไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะปกติถ้าหูฟังปกติมันจะอู้อู้ได้ยินเสียงตัวเองใช่ไหมอันนี้คืออาจารย์ไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะ อาจารย์ได้ยินเสียงเหมือนพูดปกติเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะ เหมือนไม่ได้ใส่หูฟังอะอะไรประมาณนี้ซึมเศร้าไม่สอนแล้ว2 ทุ่มแล้วเอาอะไรมาสอนอีกล่ะพรุ่งนี้ตื่นเช้าพรุ่งนี้ออกเดินทางอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวหาเวลานัดอีกทีหนึ่งว่าตอนเย็นวันไหนว่างมันเหลือเวลาว่างอยู่บ้างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้มันลากยาวทั้งวันถ้าวันนี้อาจารย์อยู่ดึกนี่พรุ่งนี้หนักหนาสาหัสอีกวันหนึ่งมันจะไม่ไหว ตลาดหนองจอกตลาดหนองจอกเดินเข้าไปตรงไหนก็เจอ ข้าวมันไก่มีอยู่แค่2ร้านอยู่ติดทางออกเลยทางออกตลาดหนองจอกข้าวหมกข้าวมันอร่อยหมด ไปแล้วขอตัวเยี่ยวจะแตกแล้วเนี่ยปวดเยี่ยวมากเลยตอนเนี้ยกูนั่งอั้นเยี่ยวมาตั้งนานแล้วเนี่ย จังหวะเขาขอขึ้นกูก็ไม่ได้อะไรเลยกูก็เอาขึ้นก่อนเลยกูก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อีกหน่อยกูต้องใส่ถุงเยี่ยวกูบอกให้จ่อสาย จะได้ไม่ต้องลุกกูนั่งคายตรงนี้แหละ แพมเพิร์สเอาไม่อยู่นะเยี่ยวกูเนี่ยเยอะ เยี่ยวกูเนี่ยเขื่อนแตกกูบอกให้มากมายมหาศาล เอาไปแล้วขอตัวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ใครจะไปเจอกับอาจารย์ ที่ชลบุรีเอ้ยไม่ใช่ระยองใครจะไปเจอกับอาจารย์ที่ระยองไปเจอเขาให้เข้าคนนอกเข้าบอกว่ากูก็ประกาศไปแล้วกูก็ลืมว่าคนน่าจะได้อยู่มั้งไปตามได้ที่เพจ Facebook คนตื่นธรรมนะเพจ Facebook คนตื่นธรรมเขาจะ มีอยู่ว่าอาจารย์ไปไหนอะนะระยอง แล้วก็มีเหมือนจะมี Google Map ด้วยมั้ง ระยองตรงไหนนะไปดูที่เพจ Facebook มีลงอยู่เลื่อนลงไปนิดนึงก็เจอแล้วเขาปักหมุดเขาปัก GPS ไว้ให้แล้วถ้าใครจะไปฟังอะนะ ไปดูเลยพรุ่งนี้ตอนเช้าไปดูรายละเอียดในเพจ Facebook เลยคนตื่นธรรมคนตื่นธรรมไปดูตรงนู้น แล้วมันมี GPS มี Google Map มีเวลาอะไรทุกอย่างบอกหมด ไปดูตรงนู้นเลย แล้วก็ตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นอาจารย์มีอัดรายการกับบอยปกรณ์กับปั้นจัน รายการอะไรไม่รู้จำไม่ได้ตอนบ่ายถึงเย็นเลยเพราะพรุ่งนี้น่าจะกลับดึกนะ บ้านค่ายบ้านค่ายไปดูเอานะไปดูเอา ไปดูในเพจ Facebook เอามีปักหมุดไว้ให้แล้วไปดูในเพจ Facebook กูจำไม่ได้เขาลงไว้ให้หมดแล้วไปดูตรงนู้นนู่น